สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอรัญครบรสมาแล้วนะคะ วันนี้ไดอาน่าจงจินตนาการจะพาคุณผู้ชมไปพบกับทุกรสชาติแห่งความอร่อยและทุกรสชาติแห่งความสำเร็จนะคะ วันนี้พิธีกรคนที่คุณผู้ชมคุณหน้าคุณตาอย่างดีก็คือพี่อรัญไม่ว่างนะคะ ก็เลยส่งไดอาน่ามาปฏิบัติภารกิจแทนค่ะ แล้ววันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาครบทุกรสกันนะคะ ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งร้านนี้เขาบอกว่าอาหารเนี่ยอร่อยมากๆเลย แต่ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทราบกันอย่างแน่นอน สถานที่ตั้งนะคะอยู่ที่แถวๆทาวน์อินทาวน์อยู่ตรงข้ามกับบ้านต้นสูงนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าบ้านทะเลซีฟู้ดค่ะ เขาจะมีอะไรเด็ดๆบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องไดสวัสดีเป็นยังไง
พี่ขวัญแล้วก็พี่บิ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรที่ร้านนี้คะเนี่ย
จริงๆแล้วเป็นร้านที่เราชอบมาทานกัน
ค่ะ
แล้วก็ผมกับบิ๊กเนี่ยจะอาจจะเป็นคนที่ชอบอาหารทะเลอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอย่างนั้นวันนี้ก็ชวนน้องสาวมากินด้วย
ค่ะ
นะครับผมกับคุณบิ๊กเนี่ยชอบมาก
ของหนูเป็นน้ำส้มคั้น
ก็เนี่ยแหละเพราะ นะน้ำนางเอกนิดนึง
มาถึงปุ๊บมีน้ำส้มคั้นก่อนให้ชื่นใจนะคะ
ทานให้เรียบร้อยเดี๋ยวนอกจากเราจะได้ทานอาหารทะเลไปด้วยกันแล้วเนี่ย คุณบิ๊กซึ่งก็จะมีความสามารถทางด้านอาหาร
ค่ะ
ก็จะแนะนำเพิ่มเติมแต่รู้ไหมใครเป็นเจ้าของร้านนี้
ไม่ทราบค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเฉลยมาแล้วครับท่านเจ้าของร้าน
สวัสดี สวัสดีครับนายสวัสดีครับสวัสดีพี่ขวัญสวัสดีพี่บิ๊กนึกว่าใคร
อ้าว สวัสดีค่ะ แหม
อ้าว
มีหน้าล่ะวันนี้ไม่สามารถมาเป็นพิธีกรได้เพราะว่ามาทำหน้าที่เจ้าของร้านแล้ว
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ครับตอนนี้เจ้าของร้านสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เอาอย่างนี้ครับคุณรันอย่างแรกก็คงจะต้องถามก่อนว่า ประสบการณ์จากร้านข้าวมันไก่ที่ประสบความสำเร็จ ร้านอาหารจีนเสี่ยวหลงเปาเองก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ทำไมมีไอเดียหรือมีความรู้สึกยังไงที่อยากจะทำร้านอาหารทะเล
เพราะจริงๆเนี่ยพี่ขวัญเคยไปโครงการผมที่พัทยาใช่ไหมฮะจริงๆเนี่ยผมจะเป็นคนคุ้นเคยจากพัทยามากแล้วก็
ใช่ครับ
ผมวนเวียนอยู่ที่พัทยามาสัก20-30 ปีแล้วมั้งมีร้านอาหารทะเลร้านหนึ่งเนี่ยแถวบ้านอำเภอจะเป็นแหล่งอาหารทะเลของพัทยาเลยคนจะชอบทานกันมากผมจะคุ้นเคยกับร้านอาหารทะเลร้านหนึ่งที่นั่นแล้วก็สนิทกับพ่อครัวมือหนึ่งที่นั่นนะฮะคราวนี้เนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเอาพ่อครัวคนนี้มาทำให้ในโครงการผมพอทานถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยลูกค้าบอกโอ้โหอยู่ที่พัทยาส่วนมากคนอยู่กรุงเทพไงทานยากทำไมไม่เปิดกรุงเทพไปล่ะ
อืม
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าถือโอกาสในเราก็ทำร้านอาหารอยู่แล้วก็มาเปิดร้านอาหารทะเลที่นี่
ครับ เคล็ดลับต่างๆผมว่ามัน มันคงไม่ใช่แค่เราคิดว่ากินแล้วอร่อย
อืม
มันองค์ประกอบมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุดิบกลัวมากไปทานอาหารทะเลแล้วจะเจอ ตายค้างสัปดาห์ตายค้างเดือน
เพราะ
ครั้งเดือนเลยเหรอพี่ขวัญ
ว่าโดยปกติแล้วถ้าสมมติว่าร้านอยู่ในพัทยาหรืออยู่ในเมืองที่มันอยู่ติดกับทะเล
อืม
เราสามารถมั่นใจได้แน่นอนว่าseafood หรือว่าอาหารต่างๆ วัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันสดแน่นอน
อือ
แล้วทางอย่างเงี้ยพี่อรันมีวิธีการดูแลยังไงอะคะให้มันสดเสมอ
จริงๆสุดท้ายก็ต้องทำเอาทะเลมาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราต้องรับน้ำทะเลทุกวันสดๆขึ้นมาจริงๆร้านอาหารทะเลเนี่ยที่ต้องการให้
อืม
ปลามันอยู่ได้อาจจะอยู่ได้7วัน8วันเนี่ยตามขั้นตอนหรือปูหรือกุ้งหรือกุ้งหอยปูปลาทั้งหมดเนี่ยเราต้องเอาน้ำทะเลมาจะมีตู้เลี้ยงนะครับแล้วมีระบบบำบัดน้ำเนี่ยให้เหมือนกับมันอยู่ในทะเลเลย
ครับ
เพื่อทำให้ปลามันอยู่ได้นานขึ้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าขั้นตอนของวิธีปฏิบัติก็จะยุ่งยากขึ้น
อ๋อแน่นอนจริงๆแล้วการทำร้านอาหารจีนหรือทำร้านข้าวมันไก่กับ
อ๋อ
seafood เนี่ยมัน totally different ไม่เหมือนกันเลยนะฮะตัวนี้มันจะค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรเพราะว่าเรากำลังดิวกับอาหารสดซึ่งมีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนแปลงสภาพไปได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ อืม
ก็เลยผมว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับอันนี้เนี่ยผมว่าคำถามที่เมื่อกี้พี่ขวัญถามเนี่ยอยากจะทราบว่าเคล็ดลับ
ต้นทาง
ต้นทางการทำร้านอาหารเป็นยังไง
มันโผล่มาจากทะเลทางซีกไหนมันออกมายังไง
โอ้โห
เออ
ลึกถึงขั้นว่าทะเลซีกไหน
มันมีซัพพลายเออร์อยู่หลายเจ้าที่ส่งนะฮะคราวนี้เจ้าหลักๆที่เรามีเนี่ยเราตอนนี้ก็ใช้เจ้าที่แถวบางสะเลแถวพัทยาคราวนี้เนี่ย
อืม
ผมกลับไปเรื่องเมื่อกี้นี้เคล็ดลับในการทำอาหารทะเลเนี่ยผมว่า2อย่างคนส่วนมากจะรู้กันดี1คือความสด2คือเรื่องน้ำจิ้มกับขั้นตอนในการปรุงอาหารใช่ไหม
อื ม
อ่าใช่
คราวนี้เนี่ยอยากทราบไหมว่าเคล็ดลับความสดของเราเนี่ยเป็นยังไง
อยากทราบมากค่ะ
นี่เราถ่ายกันตอนเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เช้าเนี่ยผมตื่นแต่เช้าไปเพราะผมรู้ว่าจะมากันเนี่ย
อ่า
ผมไปที่บางสะเลเลยนะครับไปที่สะพานปลาไปเล่นน้ำจับปลาขึ้นมาเองเลยนะครับ
ไปเล่นน้ำ อ่า
ไปจับปลาเอง
อ๋อครับ
จับปลาเองเลยเดี๋ยวตามไปดู
เหรอคะ
ได้ได้ครับ
ทุ่มเทมาก
พ่อไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ถนอมความรักที่มีให้มัน fresh ไว้ถนอมความรักที่มี make a good life ทุกช่วงเวลาที่มี ทุกๆนาที
กลับมาแล้วจ้า
ทำให้มัน fresh make a good life
ว้าว น่าทานจังเลย
Fresh Food Good Life ฟิล์มถนอมอาหาร M Wrap
ก่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย ขอแนะนำให้คุณดูไกลๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้า จึงเนียบเห็นเห็นทุกจุด ทนทานไร้สารตะกั่วหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย มั่นใจทั้งคนกินคนขาย
เล็กชิ้นส่วนไม่งอก ไม่ตะกั่วด้วยค่ะ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย